เธออย่ามางิงงงงิงงงงิงทำตัวฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงงิงงงงิงทำตัวฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ ท้องฟ้าก็เป็นครึ้มๆนิดนึงนะครับ สงสัยตอนค่ำๆนี่จะมีเฮแน่นอนนะครับ มีเฮลงนะครับ <laughs> ฝนตกกันเองครับ นี่รถก็มาเยอะแยะแล้วนะครับ ก็มาจากทุกสารทิศนะครับ เยอะเลยนะครับผม นี่ก็มีรถจากโซนกาฬสินธุ์นะครับ โซนโซนกาฬสินธุ์ขอนแก่น นะครับ ขอนแก่นแล้วก็ โคราชนะครับ มาจากหลายที่มาก โอ้โห เหลี่ยมๆนี่ล่อตาตำรวจมากนะครับนี่ แต่ด่วนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม รถ จิก้านะครับ ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวดังโคตรแรงนะครับ ตอนที่ยังไม่ใส่ปลายท่อนี่ ดังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ดังแรงมากครับ เออ ดีที่ว่าบรรยากาศเนี่ยก็ดีมากนะครับ นี่รถก็ มาเยอะนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ รอฟังเสียงนะครับ ทุกคนก็รอลงพรุ่งนี้นะครับ บางคนก็ยังไม่เดินทางมาเลยนะครับ อ๋อแต่ตาฟังเสียงแน่ครับบัดนี้ หมอก๋วยเตี๋ยวไหม อาจารย์แน่ครับเสียเสียคิ้วครับตาลองแน่ <laughs> ไอ้แต่ตาลองฟังเสียงนะครับนี่ รีวิวรีวิวเลยโอ้ ปอด หมอย่างหนาเลย โอ้ โอ้อย่างเงี้ยมันมันมันฟู่ว่าฟู่ว่าว่าครับนี่
ดูว่า ยามนี้
บอก
ยามนี้บ่ไปดังเด้บ่ได้ทิ้งเลย
โอ้ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ ปวดปวด เอา เอาเอาละครับเอาละครับแต่ละ โอ้ สายควันเนี่ยครับนี่ โอ้เอา ดึงดำพี่พี่บ่ครับนี่
ยามสายมันขาดเด้ตอนยก
โอ
ยกหัวไหม
้ แบบเท่ครับ สายดึงดับนะครับ นี่
ไปหากี่มา
นี่ครับ
เอาเงินมาเงินมาเด้อ
หลายคนนะครับอันนี้ก็เสียล้อนะครับ
อ๋อตอนนี้เป็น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 เฮียแล้วครับ
<laughs> อ่าแต่ละคน
สถานการณ์ไม่ค่อยดีเงินทองก็ไม่อยู่รั่วไหลแม่น้ำเสียออกแล้ว
<laughs> แต่ละคนก็ นอนเพิ่งตื่นมาครับ ส่วนมากจะพักผ่อนนะครับส่วนมากนะครับ นอนพักผ่อนกันนะครับ เยอะนะครับรถเริ่มทยอยมาเยอะแล้วนะครับ ลมก็เย็นดีมากครับ ลมเย็นลมเย็นนะครับ อืมเห็นไหม ตู้ก็ รถรถเคนยกตู้ก็ลงตู้เรื่อยๆนะครับ เริ่มครึ่งครั้งครึ่งครั้งแล้วนะครับ ตอนเย็นนี่น่าจะ ลงเยอะเลยนะครับเพราะว่ามี รถตู้ลงตู้ลงแป้งเลยนะครับวันนี้ แป้งจากไหนไม่รู้เนาะ ตรงกันวันนี้ก็มีนะครับ แป้งพวกผมนี่ส่วนมากจะใช้มาจากบางนา นะครับบางนา บางนาซะหมดเลยนะครับทุกคนเลยนะครับ นี่ก็บางนาครับบางนานี่จะเป็นล็อตล็อตมีล็อตสองล็อตนะครับ ลูกจัมโบ้และลูกเล็กนะครับ สองล็อตลงวันที่แปดวันที่เก้านะครับ นี่ก็จัมโบ้นะครับ นี่ลูกเล็กก็จะรัดสเตย์ดีๆหน่อยนะ ถี่มากนะครับ ลูกจัมโบ้นะครับ รัดแค่สองสี่หกเจ็ดเส้นนะครับแค่เจ็ดผมฟาดไปสิบนะครับ <laughs> ฟาดไปเป็นสิบแล้วล่ะพี่น้อง ปลอดภัยไว้ก่อนครับ นี่ ก็หาที่จอดที่ใกล้ใกล้ๆห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็อยู่ข้างหลังนี่นะครับ ใกล้มากครับ
กินแล้ว
กินยังครับ
มาม่า
โอ้ อันไหนครับ กินโอ้
เอาให้กินเหล้า
อ่า
เสียกินเหล้าปะเนี่ย
บัวครับ ไปเอาไปกินนี่วะนี่
กินไง
มีย่างขามไปนี่ อาจนรงค์นี่ไง
โอ้ยนั่นบักกันล่านั่น
ซาบูยัง กินเขาไป
โอ้ไม่ทราบบูโอ้ยมึงปลาฉี่แล้วนั่น
โอ้
ของไอ้ภาษาภาษาเมา
โอ้
อยู่พอซาบูหัวมือหรอกครับภาษาเมา
อืม
มีต้นสนุกพร้อมมีเพลงพร้อม
ป้าไปไปเที่ยวมาเงินหรอครับไปล้อมาแล้ว
อาฉี่
ซ่องได้นี่ซ่องได้นี่
อืม ช่องนี้ครับสี่นะสี่นะสี่เบิ้งนะ
โอ้ครับนี่บ่
ช่องช่องสี่เบิ้งนะสี่
ช่องช่องนี่บ่ครับ
ช่องสามช่องเจ็ด
แมนแมน แมนแมนนี่ครับช่องนี้ครับ
โอ้ช่องนี้บ่
มันว่าสองสี่เด้
<laughs>
เฮ้ยเคยเป็นอะไรปะครับ
บ่ครับ
น้องไหนซ่องสวนสีไหม
อ่า
ย่างไปย่างไปย่างไปมันเขาดึงอย่างเงี้ยปั๊บออกปลาแล้วมันไดโนเสาร์เลย
นี่นะครับ ตอนเย็นนี่น่าจะไปกินข้าวอยู่ที่เดิมนะครับ อาจณรงค์นะครับ ได้เดินไปเมื่อคืนก็เดินไปครับ ไปไปกินข้าวนะครับ เมื่อคืน กินก๋วยเตี๋ยวนะครับ อยู่อาจณรงค์นะครับ แยกแถวแถวแยกกล้วยน้ำไทยนะครับ อ่า เดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก่อนนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชม อ่า ถ้ามาคลองเตยจะใช้เส้นใหม่อีกนะครับ คือมันมีหลายเส้นทางมากครับที่มาคลองเตยนี่ อ่า ทาง อ่า สรรพวุฒิผมก็พาท่านผู้ชมไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็เส้นพระรามเก้านะครับ มาคลองตันนี่ก็พาท่านผู้ชมไปแล้วใช่ไหมครับ มันมีอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ นี่ก็คือเส้น ผ่าเมืองนะครับ มาเลียบ เลียบทางด่วนนะครับ ทางด่วนดินแดงมาเลยนะครับ ผ่าเมืองผ่าทางเอกมัยมา สวนลุมนะครับ มาแถวนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมผาเมืองนะครับ อันนี้คือผาอย่างโหดเลย ผากลางใจกลางกรุงเทพเลยนะครับ แต่ว่าต้องมาตอนกลางคืนนะครับ ถ้าไม่มาตอนกลางคืนคือรถบรรทุกมันวิ่งไม่ได้นะครับ มันติดด้วยนะครับ อ่ารถที่ผ่าเมืองส่วนมากก็จะเป็นรถโซนกาฬสินธุ์นะครับ รถที่ว่าใส่ คลุมผ้าใบนี่มีแต่ส่วนมากจะมีรถกาฬสินธุ์นะครับ นี่นะครับ คนที่ผ่าเมือง ดีๆนะครับ นี่จะต้องเป็นเสีย อี คิว นะครับ อันเสียคิวครับ เสียคิวบ่ได้พาเมืองมาหรอครับ
โอ้
โอ้กลางกลางเว้นกลางเว้นบ่ได้เห็นบ่ครับ
เสียขาแล้ว
บ่ได้ดอกบ่ขาดดอกครับเสีย เอาพาเมืองมาครับนี่เสีย
บัวเอาเอาพาของตัน
โอ้พาคลองตันมานี่แต่ว่ากลางคืนนี่บ่แน่แมันบ่ครับ
ครับ อันใด
หันมากลางคืนดึกๆไหม
มาขึ้นเลยเกิด
พาเมืองมาบ่ครับ
ทางเมืองเหรอผมมีเงินจ่ายค่าทางด่วนไหม
อ๋อ ระดับเสียแล้วบ่มีเงินจังไหนบุ ของของรักษาบ่มีบ่เสีย
ตอนละทางเลย
เอาของรักษาบ่มานำบ่ครับ
บัวหามหามหลายพัน
อ่าบ่คือเสียแจกเด้เสียแจกเอาของรักษามานำเด้นี่
บอลมา
<laughs> เงินรัวบ่ครับเงินบ่ โอ้เสีย อี คิว ก็ล้างรถดีมากนะครับ เสียหมดเท่าไหร่ครับนี่เสียคิวครับ หมดเท่าไหร่ครับ ล้างรถนี่หมดเท่าไหร่ครับ
โอ้เบอร์ลายชิ้นอยู่เติบไปดิ มันเป็นเสียงยุติ
<laughs> โอ้ สบู่สบู่หมดเป็นเส้นมันบ่ครับ
เอารีวิวเครื่องเสียงไหม
บ่
ดูไหมนะ
เปิดตึมตำตึมตำเนี้ย
ดูไหมนะ
นี่นะครับ บรรยากาศก็เฮฮานิดนึงนะครับ
ในในในบ้านนะ
อ่าพูดถึงเรื่องผาเมืองนะครับ เดี๋ยวจะมาพาผานะครับ ส่วนมากจะเห็นผาก็ คนที่รู้จักก็พี่กรณ์นะครับ ผมว่าจะได้มากับพี่เขาแค่เขาแล้วเที่ยวหนึ่งนะครับ อ่า จังหวะอันไม่ไม่เหมาะ นะครับ ไม่เหมาะเจาะกันนะครับ คือมันจะเข้าไม่ทันแล้วตอนนั้นนะครับ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มครึ่งอยู่ปั๊มก๊าซนะครับ ปั๊มก๊าซหนองแคนะครับ กลัวเข้ามา อ่าค่ายเรือของเตยไม่ทันนะครับ ก็เลยสละ ให้พี่เขาเติมก๊าซนะครับ ผมก็เลยรีบมาก่อนนะครับ มาทางคลองตัน มา ถึง ท่าเรือแล้ว <coughs> มาถึงท่าเรือ เข้ามาประมาณสามสิบนาทีนะครับ พี่กรณ์ก็เข้าเข้าตามมาเลยนะครับ โอ้โห ด่วนจริงนะครับ แสดงว่าทางลัด ผ่าเมืองนี่ใกล้นะครับ รอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันใกล้จริงๆหรือเปล่านะครับ มันลัดมาทางคลอง ไม่ใช่คลองตันนี่ ทางเอกมัยนะครับ เอกมัยนะทองหล่อนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนเยอะนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ ฝากกดติดตามช่องโมซิ่งบุญด่วนแล้วก็เพจโมซิ่งบุญด่วนด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ รถเริ่มมาแล้วนะครับ